ทำไม เป็นไร
รถแบตหมด
แบตหมดเอาแล้วขับมามันไม่ชาร์จเหรอ ติดเหรอ <laughs> เฮ้ยมาได้ไงวะ
ครั้งแรกพี่ครั้งแรกในชีวิตเขาชอบ R3 ไงให้เขาขับ R3
ได้
โยมมึงเช็คยัง
เฮ้ย เฮ้ยมันมีจอด้วยเว้ยสวัสดีครับ
ลองเอาก้าวไปใช้บ้าง
เอ๊ะ ไม่เอา
ถ้าช็อตเข้าไปไม่เข้านี่เจ๊ง
ไปแล้วเดินเราไปไหนกันเนี่ย
ไปคุยกับปั๊มเนาะ
ได้
ไปนอนเลย
ไปแม่งนี่จะพาอ้อมเลยเหรอวะ
ถึงมอเตอร์สองใช่พี่ผมว่าอย่างนั้นแหละ
เหรอ
อ้อมเดี๋ยวปั๊มพีที
ทำไม เป็นไร
รถแบตหมด
แบตหมดเอาแล้วขับมามันไม่ชาร์จเหรอ
เหมือนกับมันหมดแล้ว
ไม่ต้องบิด
อะไรวะ
บอล ไป
ไม่ต้องบิด เข็นเหรอ
เข็นไถ
เข็นใสเข็นหรือใสอ่ะ ติดเหรอ <laughs> เอา พี่ปล่อยพี่ปล่อยก่อนนะ พี่ปล่อยก่อนนะค่อยกระตุกนะ อย่ากระตุกเลยนะ กูล้มนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาเลย เอ้ย <laughs> โอ้ยออกทริปยากแต่นอว่ะ ไปได้แล้วโว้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 ใจเย็น เดี๋ยวไปเติมลมกันก่อนปั๊มแก๊สนะครับปั๊มนี้เสีย ไปแล้วแบตหมดด้วยแล้วไปจอดที่อื่นหรอวะมันจะติดไหมวะเนี่ย ไประวังดับ <laughs> เดี๋ยวไปเติม ปั๊มแก๊ส เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายแวะปั๊มเติมลมกัน โอ้ยระดับหัวจ่ายซื้อปั๊มลมไว้บ้านได้แล้ว
หัวจ่ายตลอดเลย จ่ายตลอดเลยไม่มีเหลือ
ดู เอาเฮ้ยน้ำมันสีรั่วเหรอ
อะไรพี่
โชครั่วเหรอ
แบบนี้คือรั่วใช่ไหมพี่
รั่ว ครับ
เนี่ย ผมพยายามเลือกอย่างนี้
เออ
นี้เรียกรั่วเลยใช่ไหม
ซึมครับรถมึงนี่ซึมทั้งคันเลยนะ
เก่ง
เหงา
เบรกก็ซึมโชค
รั่วเลย
อันนี้คือไปแล้วใช่ไหมพี่
ใช่เริ่มเยิ้มแล้ว
ไปเติมปั๊ม
อ้าวไปยัง ฮะ อะไรวะ
ไปเติมลมปั๊มปักครับพี่
อ้าว
error ครับเติมไม่ได้ครับ
อ้าวอะไรวะ ไปปั๊มไหนเนี่ย
ปั๊มปักครับ
อ๋อปั๊มปักเลยเหรอโอเคครับไป ไปครับผมวันนี้ก็น่าจะไปอ้อมถึงเขาใหญ่เลยนะวังน้ำเขียวเขาใหญ่ อ้อมยาวๆเลยครับผม มี R3 มาด้วย1คันนะเราก็ต้องค่อยๆไป ไปครับเดี๋ยวขอเดินทางไปเจอกันที่ปลักธงชัยปลักไม่ใช่ปลักปักเฉยๆพอไม่เห็นอากาศกอปักปัก อากาศเย็นสบายมากๆเลยนะครับตอนนี้นี่บอกไว้ก่อนเลยนะเดี๋ยวดู วันนี้อากาศหนาวอ่ะ อุณหภูมิตอนนี้26องศาตอนเที่ยง26องศาถือว่าเย็นมากนะ ไปแล้วนะครับ ไปเดินทางเจอกันที่จุดหมาย สักที่หนึ่งอะ ที่ปั๊มแล้วกันเดี๋ยวไปเจอกันที่ปั๊มนะครับ เอ้ยมากันยังเอ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเราเจอรถเลซ่า ใช่รถเลซ่าเปล่าวะอ้าว ใช่วะใช่เอ้ย ใช่ไหมเอาไปดูดิ <laughs> เฮ้ยมาได้ไงวะ <laughs> เฮ้ย ไปไหนกันเนาะ <laughs> เฮ้ย ออกทริปสองคันเลยเว้ย <laughs> สงสัยหยกเอามานะ น่าจะไปไหนเนี่ยไปด้วยกันเหรอหรือเปล่าหรือไง ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ครับเรานัดอีกคันหนึ่งน่าจะ ZX6 ZX เอ้ย ZX6R นี่ครับที่ปั๊มปตท.ปักธงชัย เดี๋ยวก็ต้องเติมลมกันอีกอะเพราะเมื่อกี้ก็ไม่ได้เติมนะ เดี๋ยวเติมลมกันก่อนมั้งไหนที่เติมลมมา ออกอย่างนี้เลยครับจะได้มุ่งหน้าออกนี่ไง ZX6 สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครบแล้วตอนนี้มี Ducati อันนั้นยามาฮ่า BM ซูยามาฮ่าฮอนด้าคาวาขาดอาพีเรีย KTM เนี่ยเนาะเอ้ามาแต่งไปไหนอ่ะ
มันน่าจะไปเที่ยววังน้ำเขียว
<laughs> ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ หมดแล้วยัง เอ้ย ตอนนี้ก็ครบแล้ว1 2 3 4 5 6 7 คัน ไปพร้อมลุย วันนี้ออกทริปไกลหน่อยนะว่า อ้อมวังน้ำเขียวแล้วก็ไปเขาใหญ่นะครับ ก็อาจจะแวะกินข้าวไอดินอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยไปต่อวังน้ำเขียวนะครับ โอ้วันนี้ขี่ยังไงก็เจอแต่ไฟเขียวเฮ้ย ดีว่ะ ไม่มีติดไฟแดงเลยอ่ะสักอันเดียวเลยนะตั้งแต่ขับมาเนี่ย เขียวตลอด เดี๋ยวเจออีก1 2 3ไฟแดงดูดิมันจะเขียวไหม โอ้โห ตอนนี้เราตามท้ายสุดนะครับ นานๆเราจะได้ตามสักทีนึง เราก็มาดูไงเผื่อ R3 มันจะตามไม่ทันนะครับเพราะว่า R3 วิ่งได้เท่าไหร่วะมันก็น่าจะวิ่งได้นะ104 105เนาะ แต่แค่มันต้องเค้นหน่อย ไปครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันในวังน้ำเขียวดีกว่าใน วังน้ำเขียวเซอร์กิต <laughs> ไปเจอกันครับผม ไปครับไปครับ skill เข้าโค้งเข้าโค้งไปเลย <laughs> ว้าย R3 R3 <laughs> บอมยางรอเว้ย เรียกคนเลื่อน เฮ้ย <laughs> โคตรโหด KLS 1000มาดูสายป่าเข้าโค้ง <laughs> ไประวังลื่นนะ ยังไม่เคยมีใครมาเลยเดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับเรารอรวมทีมใหม่ก่อนแล้วเราค่อยขับไปใหม่นะครับเมื่อกี้ก็แตกกลุ่มกันหน่อยเพราะเป็นทางโค้งเนาะ แล้วก็ใครเล่นโค้งก็เล่นมาใครไม่เล่นก็ขับเบาๆมานะ เดี๋ยวรอกันข้างหน้าแล้วกัน มาตอนนี้เราก็ถึงทางเข้าเขาแผงม้าอีกแล้วนะครับก็ทางไปไอดินนั่นแหละเหมือนเดิมนั่นแหละแต่วันนี้เราจะไม่นำดีกว่า เราจะไปดูคนอื่นเขาขับดีกว่านะครับเพราะว่าอยู่ในช่องเราต้องดูคนอื่นบ้างเนาะ มันก็เห็นแต่ตัวเองขี่อยู่คนเดียวแม่งอย่างนี้แม่งไม่ต้องออกทริปก็ได้อะขับคนเดียวก็ได้นะครับ วาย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  ไปเลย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 ครับพี่ไปเลย ไปเลยไปเลย ไปบ้างให้ผมเห็นบ้าง ตอนนี้เราก็ถึงไอดินนะครับแต่คนเยอะมากเลย เดี๋ยวเราเดินทางกันก่อนดีกว่า เนาะ ไปหากินข้างหน้าก่อนก็ได้วันนี้วันอาทิตย์นะโหรถเยอะมากแจ๋วๆทั้งนั้นเลยไปเราคงไม่ได้แวะนะครับเราก็เลยไปเลยดีกว่า ไปดูร้านข้างหน้า ไปเดี๋ยวเราไปหาแวะแถวแถวนี้แล้วกันเนาะอาจจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรเงี้ยนั่งกินข้าวกันสบายๆก่อน แล้วค่อยเดินทางต่อเพราะว่าเราจะอ้อมไปเขาใหญ่นะครับ ไปเจอกันครับแบตก็เหลือน้อยมากเลยเราอาจจะเป็นคลิปแบบประหยัดประหยัดนะแบบช็อตช็อตช็อตเล็กๆนะครับโอเคไปเดี๋ยวเจอกัน โอ้ยหาร้านอาหารยากแค่นอกวะ ไปไป อีกนิดเดียวก็น่าจะถึงแล้วนะครับ เมื่อกี้เราก็แวะกินข้าวกันนะ ไม่เอ็นเนี่ยนะถ้าเอ็นมันก็จะล้มเลย เอาท่าไหนเอาท่าไหน ฮะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูป อันนี้เราจอดถ่ายรูปกันนะ
ไป
ไป แค่นี้นะ
ถ่ายรูปเดี๋ยวพี่ จ้า
อันนี้เขาจำลองหอเอ็นใช่ไหม
ใช่พี่
แต่มันไม่เอ็นใช่ไหม
หอแอนปิโซ
แล้วมันเอ็นไหม
ไม่น่าจะเอ็นพี่
เนาะกูยังว่าอยู่ว่าเขาจำลองแล้วเขาจะเอ็นไหม
ที่จริงมันไม่เอ็นหรอกพี่คือด้วยดินมันทรุดลงมันก็เอ็นไปเรื่อยๆเอ็นไปเรื่อยๆเขาก็สร้างฐานขึ้นมาเรื่อยๆๆๆสุดท้ายไม่รู้ว่าอีก5
ฮะ
ปีหรือ10 ปีมันอาจจะถล่มลงมาหอเอ็นปิโซนะแต่อันนี้
อ๋อ
น่าจะ ลอกเลียนแบบ
ลอกเลียนแบบ
ไม่ได้ตั้งใจ
แต่ว่าไม่เอ็น
น่าจะไม่ดีนะ อันนี้มาถ่ายรูปกัน
ไป
มา มีใครมาถ่าย
มา
มาเต็มรูปด้วยว่ะ
เฮ้ย หลบหลบ ไอ้เละหลบเขาดิ เฮ้ย บ๊ายบาย
งานดีอยู่นะพี่
เฮ้ยไปเถอะ เละไปเถอะไม่ต้องถ่ายแล้วไปยัง ไป
ไหนใครรู้ทางบอล
ปอน
บอลรู้ทางไปเลย
ไปเลยครับไปเลยครับ ออกเลยออกเลย แรบบิทคาเฟ่ไหนวะ โอเคไปเข้าร้านกันดีกว่าโหร้านไม่มีป้ายหน้าร้านเลยเนาะ
ใช่ ใช่ไหม
เฮ้ยร้านโรงแรมเหรอ
เป็นโรงแรมด้วยครับ
สวยดีไปเข้าไปดีกว่า
ไปเดินทางกลับบ้านเรา
ไปเจอกันครับ ไปหลังจากนี้เราก็เดินทางกลับนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็กดติดตาม Facebook ธงชัยสุวัฒนพันธ์และก็เพจ Xtech motobike ด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับนี่ลากันไปด้วย S1000 สวยๆนะครับ เอาเว้ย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  เอา อะไรอะไรโอ้ย ไร แรงแรงแรง ร้อยนิดนิดร้อยนิดนิดโอ้โหหมอบสุดชีวิตเลยว่ะ หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่นะ ใส่หมวกกันน็อกเลยเด้อจะลองรถกันนี่นะ